ดีครับ คาร์ไบโปรดักต์นะครับ ตอนนี้รีวิวสวยสวยอีกคัน นะครับ ที่เห็นอยู่นี่เป็นรถ Toyota Revo นะครับ ใครใช้รถ Revo อยู่นี่หน้าตาอย่างนี้นะครับอา Revo นี่ตั้งแต่ปี เดี๋ยวนะ เท่าไหร่นะครับ สองพันสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ตอนนี้ปี ยี่สิบห้า แล้วนะครับโฉมก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ อาจจะมี minor change เปลี่ยนไปบ้างแต่ภายในก็ยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับ คันนี้เข้ามาทำหุ้มเบาะหน้าทำแบบสวมเบาะแคปแล้วก็ปูพื้นนี่ทำแผงข้างประตูด้วยนะครับ แล้วก็ตรงเท้าแขนตรงกลางด้วยนะครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับ แต่ละส่วนแต่ละส่วนนะครับ เริ่มตั้งแต่หุ้มเบาะก่อน นี่คือหุ้มเบาะนะครับ งานของทางร้านคาร์ไบโปรดักเรานะครับ หุ้มเบาะเราทำแบบสวมนะครับนี่นี่นี่งานแบบสวม สวมตัดใหม่ตรงรุ่นทุกคันนะครับ เห็นงานไหมครับ นี่ นะงานเราทำอย่างนี้นะครับ งานส่งมอบให้กับลูกค้าไม่ได้ทำมาเพื่อถ่ายวิดีโอนะครับ นี่คือ หุ้มเบาะแบบสวมมองแทบไม่ออกเลยนะครับดูชัดๆเลยนะครับ นี่ตั้งแต่หัวหมอนลงมานะครับ ตัวเบาะตัวพิงแล้วก็ เลยมาถึงตัวนั่งเห็นไหมครับ มีลักษณะพิเศษของทางร้านคือเราใช้ด้ายที่เย็บเนี่ยเป็นด้ายไนล่อนเนี่ยเห็นไหมครับนะผมพยายามย้ำให้ท่านลูกค้าได้เห็นนะครับว่า ด้ายที่ดีก็ต้องเป็นด้ายไนล่อน ด้านหน้าเนี่ยนะครับเป็นหนังลามิเนตนะลามิเนตคืออะไรนี่อย่างนี้ครับ นี่คือหนังลามิเนตเป็นอย่างนี้นะคำว่าลามิเนตคือการประกบฟองน้ำรีดด้วยความร้อนนะครับ หนังหนาหนึ่งมิลเต็มเห็นไหมครับในทุกตัวเนี่ยที่เห็นอยู่นี่ถ้าเกรด A เป็นเม็ดพลาสติกใหม่นะครับไม่ใช่เม็ดพลาสติกรีไซเคิลแต่เป็นเม็ดพลาสติกใหม่นะครับแล้วก็มาหนังเกรด A แล้วก็มีฟองน้ำเกรด A ห้ามิลแล้วก็มีผ้าทีคอร์ดนะครับทั้งหมดสามชั้นลามิเนตคือการรีดด้วยความร้อนลงมานะครับพอรีดด้วยความร้อนลงมาปุ๊บเนี่ยการประกบเนี่ยมันจะเหนียวทนนะครับนี่เห็นไหมครับ มันไม่ได้ยุ่ยง่ายๆเหมือนอย่างพวกผ้าสปันแล้วก็เอาผมเอาเล็บจิกให้ดูเลยนี่ครับเหนียวเหนียวทนทนคืออย่างนี้ เห็นไหมครับนี่นี่เล็บผมเห็นไหมครับเป็นอย่างนี้นะถ้าเป็นพวกเอ่อเอ่อหนังธรรมดาประกอบด้วยผ้าสปันสำหรับเย็บผ้าอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นขุยแต่นี่ไม่เป็นนะเห็นไหมครับเหนียวทนทำไมเราจึงทำอย่างนี้เพราะว่าทั่วๆไปเนี่ยครับจะมีอาการคือปีแตกตามรอยตะเข็บแต่ทำกรรมวิธีอย่างนี้ทำเหมือนโรงงานประกอบรถยนต์นะครับคือเหนียวทนใช้ได้อยู่หลายปีเลยนะครับนี่ข้างหลังเราก็ทำกระเป๋าสองข้างเห็นไหมครับนี่คือตัวข้างหลังนะครับนี่ผ้าทีคอร์ดคือตัวนี้นะฮะทนทนเหนียวเหนียวใช้ได้หลายปีนะครับ มาพร้อมกับเบาะแคปฟองน้ำฉีดนี่เห็นไหมครับนะไม่ได้สูงนะถึงขอบกระจกพอดีเห็นไหมฮะในแนวขอบกระจกข้างล่างฟองน้ำฉีดเราทำเบาะแคปนะครับทำให้นั่งสบายทั้งตัวพิงและก็ตัวนั่งนี่ตัวพิงเราทำหลังให้พิงเอียงนะครับเวลาท่านขับรถเนี่ยนะฮะหลังตรงขับได้ขับได้ไหมขับได้แต่หลังเอียงก็จะนั่งสบายกว่าแล้วก็ตัวนั่งเราก็ทำเป็นมุม curve ออกมาอย่างนี้นะครับมุม curve เป็นอย่างนี้หลักการเดียวกับตัวเบาะหน้านะฮะเป็นมุม curve อย่างนี้เพื่อรับใต้น่องนะครับแล้วเราทำหลังเอียงแต่เราทำเยอะออกมาไม่ได้นะครับถ้าเอียงเยอะกว่านี้ก็จะเสียพื้นที่เดี๋ยวคนขับเนี่ยเวลาตัวคนขับคนสูงคนนั่งหลังคนสูงขาก็ติดเบาะได้เราก็เลยเอาประมาณการกันนะครับประมาณจุดที่เหมาะสมคือแบบไหนสำหรับคนที่ใช้รถกระบะคนที่ใช้รถกระบะนะครับสามีขับภรรยานั่งข้างลูกนั่งหลังแล้วก็หรือมีญาติพี่น้องเพื่อนร่วมงานนั่งข้างหลังเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับโดยการให้น้องช่างเนี่ยนะครับเขาทดสอบการนั่งนะครับช่าง
ร้อยหกสิบห้าสูง
อ้าวร้อยหกสิบห้าอ้าวขึ้นลองนั่งนะครับนี่คือคนความสูงร้อยหกสิบห้าเลื่อนเบาะไปตำแหน่งที่ถนัดที่สุดนะครับนี่ความถนัดเขาจะขนาดประมาณนี้นะครับความเอียงเขาประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเขาลองนั่งข้างหลังนะครับนี่คือคนสูงร้อยหกสิบห้านั่งนะครับนี่เห็นไหมครับช่วงขาขยับให้ดูนี่นี่นะฮะหัวเข่าก็ยังเลื่อนได้อยู่นะครับนี่มุมหลังเอียงนะคือใกล้เคียงกับตัวคนขับข้างหน้านะครับแต่ว่าถ้าให้สบายกว่านี้ก็ต้องเอียงเยอะแต่เอียงเยอะพื้นที่แคบเนี่ยตรงนี้ก็จะแคบลงแล้วนะครับตรงหัวเข่าเนี่ยมันจะติดเบาะได้ฉะนั้นถ้าสูงเกินร้อยหกสิบห้าก็แนะนำให้มานั่งฝั่งนี้นะครับเพราะเบาะฝั่งนี้สามารถที่จะเลื่อนหน้าได้นะครับหลักการทำเบาะนะครับเปิดเอาเครื่องมือได้นี่อย่างนี้นะฮะเห็นไหมครับนี่เปิดเอาเครื่องมือจากข้างหลังมาข้างหน้าได้นี่เปิดเอาอย่างนี้เราจะมีการยึดน็อตนะครับน็อตเบอร์สิบอยู่ด้านล่างโน่นนะครับนี่ชี้ดูนี่นี่ฮะถอดพนักพิงเดิมออกเอาของใหม่แทนที่นะครับแทนที่ไปทั้งอันเลยเพราะเราต้องการพื้นที่ให้ได้มากที่สุดนะครับนะของแท้นี่ไม่ใช่ประเภทเอามาตั้งวางนะครับแล้วบอกว่าพนักพิงสูงนะไม่ใช่นะครับของทางร้านเราต้องถอดพนักพิงเดิมออกเอาของใหม่ไปแทนที่นะครับระวังนิดนึงนะครับตอนนี้มีผู้ไม่ประสงค์ดีพยายามที่จะเลียนแบบเรานะครับแต่ไม่ใช่ฟองน้ำฉีดเป็นฟองน้ำธรรมดาแล้วก็หลังตรงไม่ได้หลังเอียงนะครับนี่ฟองน้ำฉีดเป็นยังไงอ้าวมาดูกันนี่คือฟองน้ำฉีดนะครับนี่ฟองน้ำฉีดก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะขึ้นรูปมาเลยนี่เห็นไหมฮะมีหนึ่งเดียวในเมืองไทยนะครับเพราะเราเป็นคนคิดแล้วก็จะมีโครงเหล็กข้างในเห็นไหมครับโครงเหล็กวิ่งฟืบอยู่ข้างในเลยนะครับฟองน้ำอย่างนี้นะฮะขึ้นโมขึ้นมานะครับแล้วก็ฉีดขึ้นมานะพร้อมกับตัวนั่งนะครับนี่ตัวนั่งนี่อย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีโครงเหล็กที่จะยึดนี่ข้างล่างยึดน็อตที่ผมชี้ให้ดูนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ฟองน้ำทั่วๆไปนะครับเห็นไหมฮะทั่วๆไปก็จะใช้ฟองน้ำแบนๆแบบนี้เบรกแล้วก็หล่นยุบก็ยุบนะครับและดีขึ้นมาหน่อยนะตามร้านเบาะทั่วไปก็จะใช้ฟองน้ำอัดอย่างนี้เห็นไหมฮะนี่คือฟองน้ำอัดคือคือเศษฟองน้ำเนี่ยหลายๆสีนะอัดแล้วทำมาเป็นแผ่นเพื่อจะเอาไปเสริมนี่เขาเรียกว่าฟองน้ำอัดแต่ถ้าเป็นฟองน้ำฉีดนี่อย่างนี้เลยทำไมเราต้องใช้ฟองน้ำฉีดอ่ะเพราะว่าจะได้มีความนุ่มเนี่ยพอดีนะครับไม่ใช่ว่าแข็งเกินไปหรืออ่อนเกินไปนะฮะจุดที่มันเหมาะสมนะฮะแล้วก็เราจะได้รูปร่างรูปทรงตามที่เราต้องการนะครับงานเสร็จแล้วก็ออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเมื่อกี้ผมคุยให้ฟังนะครับว่า ถ้าคนใช้รถกระบะสามีขับภรรยานั่งข้างลูกนั่งหลังถ้าความสูงเนี่ยนะเป็นองค์ประกอบสำคัญเดี๋ยวผมให้น้องผู้หญิงเนี่ยขึ้นไปลองนั่งดูนะครับอ่าคนนี้เขาจะเป็นตัวเล็กนะครับอ่าความสูงเท่าไหร่คะ
ร้อยห้าสิบค่ะ
อ่าร้อยห้าสิบนี่ร้อยห้าสิบโอ้โห นี่ขาเป็นไง นี่นะฮะเห็นไหมครับมันขึ้นอยู่ว่าคนนั่งข้างหลังด้วยถ้าขา ความสูงเนี่ยขาก็ช่วงนี้ก็สั้นก็นั่งสบายนะครับคืออย่างนี้เนี่ยครับนี่คือ headroom ข้างบนภาพรวมเห็นไหมครับนี่เป็นอย่างนี้เนี่ยที่ช่วงขารับใต้น่องนั่งเบาะแคปนะครับเป็นอย่างนี้นะฮะถ้าขายาวก็เลื่อนมานั่งเบาะหน้าอย่างนี้นะครับ การออกแบบหรือการดีไซน์งานของเราให้ท่านคุ้มค่ามากที่สุดเลยนะครับแล้วคันนี้มาพร้อมกับปูพื้นด้วยปูพื้นนี่เราใช้เกรดเดียวนะครับกับตัวเบาะรถยนต์ตัวนี้เป็นหนังตัวหนาสิบสามมิลนะมีฟองน้ำและมีตัว เอ็กซ์ พี อี นะครับน้ำไม่ซึมผ่านแล้วก็เสริมด้วยเส้นใยเนี่ยเส้นใยนี่ถอดออกมาล้างได้นี่อย่างนี้ นะครับเส้นใยของเราเนี่ยเป็นงานเกรด A เห็นไหมครับนี่เกรด A เหนียวทนนี่ผมขูดให้ดูปลายเล็บเลยครับเหนียวเหนียวทนทนหนาหนานะฮะหนึ่งเดียวนะครับในประเทศไทยนะครับงานของทางร้านคาร์ไบโปรดักต์เรานะครับพวกนี้สามารถล้างได้เห็นไหมครับนะ เราจะตัดลงแนวเบาะแคปให้พร้อมเลยนะครับถ้าท่านนำรถมาที่ร้านเนี่ยนะครับเราจะตัดให้ลงแนวเข้ากับเบาะแคปเลยนะครับฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะฮะงานเกรด A เราทำให้เก็บงานเรียบร้อยหมดนี่ครับอย่างนี้นะมีมากมายหลายยี่ห้อแต่เราคำนึงถึงความประณีตเรียบร้อยให้กับท่านมากที่สุดท่านที่อยู่นะครับกรุงเทพและปริมณฑลนะครับนี่ข้างประตูเราก็ทำให้ด้วยนะครับนะเราก็วิ่งเป็นตะเข็บคู่วิ่งให้เรียบร้อยนี่เห็นไหมครับนี่อย่างนี้เลยนะไม่ใช่เอาแค่หนังธรรมดามาห่อนะครับงานเรามีงาน ดีไซน์นะครับออกมาสวยๆด้วยตะเข็บคู่ให้ได้เย็บเข้ากับตัวเบาะเลยนะครับท่านชอบได้สีอะไรเราก็จัดการให้ท่านได้แบบนั้นนะครับรวมถึงตัว ที่เท้าแขนกลางด้วยนะครับนี่เรามาห่อหนังให้มันนุ่มๆนะเปิดได้ใช้งานได้ปกติสวยๆนะครับนี่อย่างนี้ได้เลยนะครับ ร้านอยู่ที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้าเราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานเย็บกันอยู่ที่นี่นะครับจอดรถสะดวกสบายมีห้องรับรองลูกค้านะครับบริการเกือบทุกรุ่นนะครับทางรถใหม่ๆนี่เรามีบริการหมดนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ เป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์เป็นทั้ง ไอ ดี ไลน์ หรือว่าทาง ไลน์ แอดนะครับ มีแอดนำหน้า ซี เอ อาร์ เก้าเก้า ซี เอ อาร์ เก้าเก้า อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับขอบคุณลูกค้านะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ